สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเราจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังกันนะครับฝากกดใจคอมเมนต์แชร์และรีโพสต์ด้วยนะครับจะได้เชิญเพื่อนๆเข้ามาฟังเราเล่าเรื่องให้ฟังกันเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องสมมุติชื่อบุคคลชื่อสถานที่เป็นชื่อสมมุติเหมือนกันเอาละอยากฟังเรื่องเล่ากันแล้วใช่ไหมพาเพื่อนนั่งล้อมฟังเรื่องราวในโลกจินตนาการกันเถอะครับณหมู่บ้านแห่งหนึ่งห่างไกลจากตัวเมืองชุคราชมีบ้าน หลังหนึ่งซึ่งมีคู่รักเพศเดียวกันชื่อว่าแบทกับแมท ทั้งสองคนนี้เป็นแฟนกันมา6 ปี 9 เดือนแบท จะมีนิสัยที่เป็นคนมุมมามแต่ไม่อ้วนส่วนอีกคนแมท จะมีนิสัยขี้กระสักหน่อยแต่แบทก็ไม่ได้ว่าอะไรแมทมีอาชีพขายเสื้อมือสองอยู่ที่จังหวัดชูคราชหนึ่งวันแมทได้เงินมาเก็บไว้แต่แบทก็มักจะขโมยเงินไปซื้อของกินจนหมดกว่าแมทจะรู้ตัวมันก็สายไปแล้วพอแมท จะเอาจำนวนเงิน ที่ได้มาซื้อของที่ต้องการแต่ปรากฏว่าเงินจำนวนดังกล่าวได้หายไปพริบตาแมทรู้สึกหงุดหงิดมากเลยไปโวยวายใส่แบทว่าเงินจำนวน 4,000 พันตำลึงหายไปไหนแบทตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ผมไม่เคยใช้เงินของพี่เลยครับแบทตอบแบบเสียงสั่นเครือและทั้งคู่ก็ทะเลาะกันกับแค่ 4,000 ตำลึงแบทเถียงออกไปว่าพี่แมทเอาไปซื้ออะไรหรือเปล่าครับพี่ผมไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับแบทตอบทั้งสองคนเหนื่อยจากการเถียงในคืนนั้นก็ทั้งแบทและแมทก็ได้นอนด้วยกันเช้าวันต่อมาแมทได้ออกไปทำงานข้างนอกต่อ ส่วนแบทก็ปลูกผักสวนครัวอยู่ที่บ้านรอแฟนของตนกลับมาตกเย็นแมทก็กลับมาถึงบ้านแล้ว อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยกำลังจะเตรียมตัวกินข้าวและเข้านอนทันใดนั้นเองก็มีผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งซึ่งเธอชื่อมะลิและผู้หญิงคนนี้ก็ได้เข้ามาบ้านของทั้งสองคนนี้แบทเห็นดังนั้นจึงถามไปว่าที่รักครับผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเหรอครับแล้วเขามาจากบ้านเราทำไมแบทถามอ้อผู้หญิงคนนี้น่าเหรอเป็นลูกสาวของเฮียมาดอะแมทตอบ
สวัสดีค่ะหนูมะลิค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่ๆทั้งสองคนค่ะหนูเป็นลูกสาวของเฮียมาศเองค่ะ หนูมาจากเมืองข้างๆกันค่ะชื่อเมืองคุรชมาศค่ะเธอแนะนำตัวด้วยความน่ารัก
และทั้งสามคนก็ตีซีดีสนิทสนมกันมากจนเป็นเพื่อนกันไปแล้วมีอยู่วันหนึ่งแมทก็ได้ออกไปทำงานที่จังหวัดอื่นเป็นเวลา3 เดือนแบทอยู่บ้านคนเดียวรู้เหงาเดียวดายแต่อย่างน้อยก็ยังน้องมะลิอยู่ข้างๆต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแบทก็พาน้องมะลิเข้าห้องนอนกระหนุงกระหนิงอยู่พักใหญ่ๆก็มีชายร่างสูงพังประตูเข้ามาชายร่างสูงคนนี้สิ่งที่หนุ่มแบทกระทำไปชายร่างสูงคนนี้คือเฮียมาดเฮียมาดมาตามน้องมะลิกลับบ้าน แต่ได้เห็นภาพที่น่าตกใจภาพเฮียมาดเห็นคือแบทได้นอนเปลือยกายคู่กับน้องมะลิจนเฮียมาดโมโห ด่าแบทเป็นการใหญ่นี่ มึงมาทำอะไรลูกสาวกูวะเฮียมาดอารมณ์เสียใส่ด้วยความที่อารมณ์เสียของเฮียมาดเกือบจะเอาปีนยิงแบทให้ตายคาที่แต่เฮียมาดเลือกที่จะไม่ทำสิ่งนั้นเลยปล่อยให้แบทมีชีวิตอยู่ต่อไปส่วนน้องมะลิก็นั่งร้องไห้ในสภาพที่ไร้อาภรณ์ใดๆเฮียมาดก็ได้สั่งลูกของตนกลับบ้านน้องมะลิก็ยอมกลับบ้านแต่โดยดีหลังจากน้องมะลิได้กลับบ้านเขาเรียบร้อย3 เดือนผ่านไปแมทก็ได้กลับมาบ้านเหมือนเดิมกลับบ้านในครั้งนี้จะเห็นสภาพของแฟนของตนอืดโรยผอมแห้งเหมือนไม่ได้กินข้าวมาหลายวันที่รักครับเป็นอะไรเหรอครับทำไมถึงมีสภาพแบบนี้ได้แมทถามก็ลูกเฮียมาดอะครับเขาขู่ผมให้เลิกยุ่งกับเขาแบทก็เล่าต่อคือเฮียมาดเขาหวงลูกสาวมาก เขาขู่จะฆ่าผมด้วยครับที่รักแบทเล่าจบแมทฟังดังนั้นรู้สึกกลัวเฮียมาดมากเลย เมื่อก่อนเคยเป็นเพื่อนที่ดี แต่ตอนนี้เป็นศัตรูกันแมทเลยถามแบทว่าแบทเคยไปทำอะไรให้เฮียมาดไม่พอใจเหรอแมทถามคือผมแอบเผลอมีอะไรกับน้องเขาครับตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฮะอะไรนะหมายถึงเตงไปร่วมนอนกับน้องมะลิเหรอแมทถามแบทก็ตอบออกไปด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่าพี่ผมขอโทษ ผมทำผิดไปแล้วอย่าโกรธผมเลยนะและทำแบบนั้นทำไมฮักแมทขึ้นเสียงใส่บรรยากาศภายในบ้านมืดครึ้มไปอารมณ์ที่จริงจัง ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ยกโทษให้ผมด้วยครับนะนะนะแบทอ้อนจนสุดความสามารถผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับตอบด้วยความขี้อ้อนและแสดงความรักกันและกันโอเคโอเคพี่ให้อภัยก็ได้แมทยกโทษให้เย้แบทร้องด้วยความยินดี แบทฟังนะ เรามีแฟนแล้วนะไม่ควรสุงสิงกับใครนะแมทอธิบายแบทอย่าลืมสิเราแต่งงานกันแล้วนะแมทพูดตวนใจแบทเป็นผมนะผมรักแบทมากเลยไม่อยากจากแบทไปไหนเลยแมทกล่าวผมรู้ครับพี่ผมไปแล้วจริงๆแบทตอบรับด้วยเศร้าสร้อย ไม่เป็นไรหรอก พี่ให้อภัยแล้วนะครับแมทปลอบใจขอบคุณครับแบทตอบค่ำคืนนี้ทั้งคู่ก็นอนกอดกันอย่างมีความสุขเช้าวันรุ่งขึ้นแบทกับแมทก็ได้ออกไปทำงานร่วมกันจนกระทั่งมีชายร่างสูงคนเดิมเดินไปหาทั้งสองคนแล้วชายร่างสูงคนนี้ก็ได้พูดว่านี่คือลูกสาวกู มึงไม่ต้องมายุ่งกับไอ้มะลิเด็ดขาดมิเช่นนั้นมึงตายชายร่างสูงขู่แบทด้วยท่าทีโมโหมากแล้วเฮียมายุ่งอะไรกับแฟนผมครับแมทถามชายร่างสูงด้วยความสงสัยก็ไอ้แบทมันมายุ่งกับลูกสาวกูชายร่างสูงที่ชื่อมาดตอบด้วยความโกรธเกรี้ยวแมทโมโหหยิบท่อนไม้ฟาดที่เฮียมาดอย่างจังจนมีเลือดออกตามใบหน้าแมท ก็กำลังจะง้างไม้เพื่อที่จะฟาดอีกแต่อีกฝ่ายชักปืนออกมา จนหนุ่มสองคนชะงักไปเลยเฮียมาดพูดด้วยน้ำเสียงโกรธจัด พวกมึงสองตัวอย่าเข้ามานะไม่งั้นกูจะยิงตายคาที่เลยคอยดู เฮียตอบสกัดด้วยคำพูดที่รุนแรงและสักพักเฮียมาดก็ได้หันหลังกลับไปและเดินหายวับไปหลังจากนั้นเป็นต้นมาทั้งสองคนก็ไม่เห็นสองพ่อลูกนั้นอีกเลยขอบคุณที่ฟังเรื่องเล่าจินตนาการของฉันนะครับ